มาผมพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนูตำรวมมิตรครับผม
ทะเลทะเล
ไข่เขาคือเก่า
ตำเรตำเร
ทอดปลาแห้งพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันรวด บ่าวตีบ่าวบอยโจนัสแมวดำครับ
มาพี่น้องมา
โอ้
ผม
เฮ้ย
หัว โอ้ยกุ้งสดก็มีว่ะ
มาเลย กุ้งสดกุ้งสุก
เอาสุก
สุกกับดิบ
โคกหนึ่ง ดิบโคกหนึ่ง
ว่าจะลองอันนี้ป่ะ
อย่างสายบัว
บอยปูอะ
ของเราสดดี
ปลาแห้ง
ก็เสียปากมันปากแตก
อืม เขากำตัว เจ้ากินไหม อันนี้บ่
กัดกัดดูดดูด
เนาะ
จำเลย
หวาน
แน่นอน
ครับ หวานป่ะ
อืม อืม มันแซ่บดีว่ะ
ครับ
หวาน
คือกุ้งเลย
มันสดมันแซ่บเนาะ
คือเรากันกับกุ้งเลย
เนื้อมันจะแน่นพร้อมเลยมันสด ถ้ามันสดนี่เนื้อเละ
มันสดอย่างเดียว
โอ้ยยำยากเถอะ
อืม อืมกุ้ง อืม มาแล้ว
เนี่ย
กินข้าวแดงคืออาบน้ำ
หวานเจี๊ยบบ่เนี่ย
มันแซ่บอี ดุด
อืม
อันนั้นสุกว่ะ
อืม
อันดิบแม่นแซ่บเลย
อืม
สุกมันอยากเนื้อมันอยากติดนี่หรอ
แซ่บอยู่
ตำกันแล้ว
กินไข่ไรแม่งไงแข็งว่ะ
กัดเลยบ่ได้บ่
กัดบ่ขาด จะลองกัดเบิ้งบ่เสือไป
จุก
กินจังซี่ โอ้ยลมหนาว หลายพอเลย เฮ้ยเดี๋ยวกินตั้งไหน
มีข้าวเหนียวคืออาบน้ำ กรอบ
อันไหน
ครับผม คืออย่างวะ
สายบัว
น้องว่าแกะออก
บ่มันคืออย่างวะ คุณบอกว่า
ไหลบัว
แกออกมันพอยเลย มันบอก
เขายังบอกว่าแกะ เจ้ากัดไม่อยากขาดเนาะ กุ้งสดพี่น้อง หลายครับบ่ะ โคกละเท่าไหร่นี่
อร่อย ไปกินมั้ง
โอ้ยคุยยาก
ถือว่าถึงนี่ ในเมืองเขาละ หมด100 กว่าบาทมั้ง
โอ้ยจำแห้งมาเลย ที่ลุกมึงเนี่ยอวสานได้มั้ย
โอ้โห ยังไม่ได้เลย
ทีเด็ด ต้องสดเนาะ เยอะเขาต้าระบาดนี้ กินแบบเผ็ดๆแล้วนิ่งๆมีอย่างนี้กินแซ่บเดียว
รถอยู่บ้านของเรา ของจริงมันกินยังไงเนี่ย
นี่ขนาดอากาศเย็นนี่ อันไหนกล้ามมันบ่ นี่แล้วอันนี้มันกินอะไรวะมันเขาว่ากันวะ
ฟังยากเว้ย
มันมีหมองกินอ่ะ
เขาจะเอาใส่ไหน
เนี่ยนั่นแหละอืม
ใส่ อืม เฮ้ย มันมีกินนี่เลย
กูเสียปาก
แสบไปเลย แสบลิ้น
อืม
อู้แสบลิ้นนี่ดีว่ะ
เฮ้ยมา
แบบ
กินแล้วอะไร อืม
น้ำสุดท้ายเพื่อพี่น้อง ข้าวปุ้นซื้อมาเนี่ยบ่เคยกินนะเชีย
อืม
อ๋อพี่น้อง
โอ้ เมนูแก้แห้ง นี่คือบ่มีอย่างอื่นวะ แล้วคือบ่ใส่อันนั้นนะ
เนี่ย
ทะเลอีหลีเลยวะ
เอาลาผมพี่น้อง ปิดคลิป